ครับผมพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ผมกับปุ่ยบ้านหนองครับผมพี่น้อง มาไต่เห็ดอยู่นี่แหละครับผม อยู่หน้าบ้านนาคูนนี่แหละครับผม ป่าเก่าป่าเดิม คือเก่าเหมือนเดิมครับผม แต่ว่าก็เก็บออกมาแล้วครับ เก็บออกมากำลังสิกลับบ้านครับผม มาชมผลงานนำกันครับผมพี่น้อง ผลงานที่ว่าไปเก็บเห็ดกับปุ่ยบ้านหนองมื้อนึงนี่ครับ ก็ได้พอสมควรอยู่ครับผม พอได้อยู่ได้กิน พอได้แกงอยู่ครับ แม่นบ่ครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะ
โอ้ย
นะครับผมพี่น้อง ผลงาน อันนี้ตาของซายวัชครับผม ก็ได้เห็ดนี่นะครับ เห็ดก็เริ่มสิใกล้สิเบิดแล้วครับ เริ่มห่วยแล้วครับ เห็ดอันถ่านเลือดเริ่มออกเลยนะครับผม นี่ครับ ยับมานี่ก็ผลงานของปุ่ยบ้านหนองครับผม ได้จักดอกครับนี่
ไม่ พอได้อิ่มอยู่
พอได้อิ่มอยู่ ไอ้ยะ พอได้อิ่มอยู่นะครับผม ผลงานปุ่ยบ้านหนอง นี่เจ้าของตา ไอ้ยะ ปิดไฟด้วยครับมื้อนึง ไอ้ยะ นะครับผม อันนี้เห็ดหยังครับนี่
นี่วะ
แม่นครับ
เห็ดถ่านเลือดบ่เนี่ย
เห็ดถ่านเลือด
คือดอกไงก็เห็ดถ่านบ้านเฮามัน
เห็ดถ่านเลือดเนาะ ใช่ครับ มีเห็ดหยังไดครับ อันเอาให้สู่พี่น้องเบิ่งนะครับ
นี่มันเห็ดนาแลบ่นี่ โอ้ เห็ดดิน
เห็ดดิน นี่เห็ดดิน อันนี้นะครับ
นี่เห็ดข่าครับ
นี่เห็ดข่า
คนบ่มีข่าก็ต้องเก็บเห็ดข่า
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
พอแล้วครับ เมื่อยแล้ว เมือบ้านแล้ว อะโบย
ใจอยู่บ่พี่แม่
<laughs>